จริงๆอ่ะตั้งใจเอาไปให้อีกตัวหนึ่ง เอาไปให้มอคค่าไม่ไม่ได้ไปทางนู้นก็เอามาให้ส้มก่อน เดี๋ยวไปเด็ดเอาใหม่ อืมอันนั้นมันของมอคค่านะตำแยแมวเนี่ยอือหือ ยืมใช้ก่อนนะลูกอ๊บเดี๋ยวตอนเย็นไปหามอคค่าเอาไปฝากเข้าใหม่ อือหือแซ่บบ่ อืม แซ่บ อือหือเอาสิ เคี้ยวฟัน เข็ดฟันแทน ส้มน้อยกับตำแยแมวอึ๊บเอ้ย <laughs> เสือกจริง กินข้าวหรือยังอ่ะวันนี้
แล้ว
กินแล้วกินปลาอย่างเดียวแหละเนาะ กินอาหารซองเปียกก็ไม่ได้เหรอเจ๊ อาหารซองกินได้ไหม
อาหารก็มันมี
แมวเลียน่ะขนมแมวเลียน่ะ กินได้ไหม
กินเล็กๆน้อยๆอะไร
อ๋อกินได้นิดเดียวแต่ไม่อิ่มหรอกนะ
กินแบบ เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยอะไรเงี้ยพอได้
อืม ก็
เราก็แอบให้กินอยู่
เออต้องแอบละเพราะเขาเปลี่ยนรสชาติหน่อย
แต่
อืม <laughs> อึบเออเอาเอานอนกอดเลยนาง อืม แดดร้อนเพราะว่าไปนอนใต้โต๊ะเออปะ นอนใต้โต๊ะเถอะ อืมพิมพ์มากเลย ดูมีความสุข อืม ดูหน้าตาหลับตาเล่นเลยอ่ะลูก
เล่นถูๆใสๆกิ้งไปกิ้งมาอยู่
อืม <laughs> อารมณ์ดีเออเข้าไปหาหมอยังล่ะวันนี้วันอะไรวันอาทิตย์
ไปแล้วไปเมื่อวาน
หมอว่าเราเป็นแมว
ว่า อาทิตย์หน้าหมอเขาหยุดหลายวัน
โอ้เหรอ อาทิตย์หนึ่งเลยเหรอวะ
ไม่ถึงหรอก น่าจะกลางๆอาทิตย์ก็คงมาแล้วล่ะ
มีความสุข พิมพ์จ้ะ ส้มน้อยกับตำแยแมวเอามาฝากอีกนะพ่อโอ้ไม่เคยเห็นเล่นขนาดนี้ <laughs> ของมอคค่าเขานะนี่ พ่อจะไปฝากมอคค่านะ อืม ดูที่ดูใกล้ๆที่ดูหน้าใกล้ๆมีความสุขจังวะ อืมโอ้ถือไว้ด้วยเหรอ อืม โอเค เอาโอเคนี้ละพ่อได้ละ พ่อได้ก๋วยเตี๋ยวละพ่อไปเด้อ อย่าออกไปนอกถนนล่ะ รู้ไหม ให้โอกาสเขาเล่น มินนี่สีฟ้า อืม โอเค เราต้องกินข้าวด้วย ใช่ อืม อืม